ไปช่วยน้ำท่วมก่อนนะแม่นะ ไปช่วยน้ำท่วมที่หาดใหญ่ เดี๋ยวกลับมานะแม่ เดี๋ยวกลับมานะ เดี๋ยวกลับมาป้อนนมนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปถวายหลวงพ่อที่วัดหัวค่ายนะครับ เป็นเก้าอี้นั่งสำหรับผู้พิการ ระวังอย่าให้ล้อกระแทกกัน จะได้ไม่หักไม่เสียหาย ครับ นี่ก็เอาไปถวายหลวงพ่อที่วัดนะครับ เรากำลังเข็นมามอบหลวงพ่อ เรามาถึงวัดแล้วนะครับ วัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปถวายหลวงพ่อนะครับ ขึ้นไปได้เลย ครับ เดี๋ยวรถกำลังจะออกนะครับ คันนี้ไปที่ มอ. หาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ นี่อดีตรองนายกเทศมนตรีสำริด แก้วเนียม พี่สุเทพ คงมากนะครับ เจ้าของโรงสีเกียรติคงทนพาณิชย์ อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ข้าวบ้านพ่อกินนะครับ รับอาสาขนส่งนะครับ วันนี้น้องนนท์นะครับ เราไปด้วยกัน เป้าหมายไปที่ มอ. หาดใหญ่ ส่งธารน้ำใจไปให้กับชาวหาดใหญ่ สงขลา พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวเราจะตามกันไปนะครับ พอเราช่วยกันก็พี่น้องก็ช่วยด้วยนะครับ นี่ก็ได้นะครับ อีกคันรถหนึ่งนะครับ จากห้างทองกอไทยยินดีนะครับ ก็ขอบคุณทางร้านด้วยนะครับที่มาช่วยเหลือนะครับ ไทยยินดีนะครับ อยู่ที่สาขาหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ